ได้แล้วชาไข่มุก นี่คือที่เรามาตกปลากันนะคะ มีรถมาขายของขายอาหารขายชาไข่มุกด้วยนะ อยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็นคนตกปลานะคะ ฝั่งนี้จะตัวใหญ่ๆนะคะปลา นี่ถ้าหิวก็มาซื้อของซื้ออาหารกินได้เลย เดี๋ยวจะพาไปดูปลาที่เขาตกได้นะคะ เฮ้ย ได้อีกแล้วอ่ะ ว้าว นี่คุณลุงคนนี้ก็ได้อีกแล้ว โอ้
จังเลยออกจากบ้าน โอ้เลย
เดี๋ยววันนี้จะพามาเก็บผักเสี้ยนนะคะ เป็นผักเสี้ยนที่ฟินแลนด์นะคะ เดี๋ยวเราเก็บแล้วเราก็จะเอาไปดอง
เรามี professional สำหรับดองผักเสี้ยนด้วยนะ
เดี๋ยวพามาดูกันนะคะว่าเป็นต้นยังไง เนี่ยต้นใหญ่เลย นี่ค่ะ คือผักเสี้ยนฟินแลนด์นะคะ คนไทยก็จะเอาไปดองค่ะ มันก็จะเป็นผักดองอร่อย เด็ดได้เลย นี่ จ๊ะ เอาเลยนะคะ อุ้ยนี่เต็มเลยเนี่ย เต็มเลย เฮ้ยยันใหญ่ด้วยอ่ะ ว้าว
แล้ว เก็บเป็นไว้แบบนี้
เฮ้ย ถูกไหมเนี่ย
ถูกถูก
ถูกไหมเนี่ยพี่
ถูกจ้าสวยงามค่ะ ไม่ใช่กินแล้วอาจจะเมาเมาอยู่สองวัน
<laughs> ถูก <laughs> เก็บถูกใช่ไหมไม่ใช่ผักไตเบียใช่ไหม <laughs> ผักไตเบีย
ไอเบียร์แล้วก็ จะไปนอนกองกันนะไม่เป็นไรเพื่อนเยอะแยะ
<laughs> อันนี้ก็ใช่เนาะ
ใช่ใช่
กำลังสวยเลยเนาะ มันเพิ่งขึ้นเนาะ
อืม นอนกองกันอยู่โรงพยาบาล
<laughs> เรามี professional มาการันตีนะคะว่ากินได้
เพื่อนอะไรที่มันแข็งแข็งอะเธอ แข็งแข็งแบบนี่ไงจี๊ดจี๊ดอ่ะ
ไอ้นั่นเปล่า ไอ้
นก
นกกระเนนใช่
เออ
มันจะคัน
มันจี๊ดจี๊ดอ่ะมัน
เนี่ยหย่อมเนี้ยเพียบเลย เนาะเนี่ยดูดิ นี่สวยเลยอู้เพียบมาก
อุ้ยเธอสวยมากเลยทำไงวะ
อู้นี่เพียบมาก
เยอะเนาะเอาไหม
เอาสิ เอาสิ
เอา
นี่คือทีมงานเก็บผักเสี้ยน <laughs> ไม่ได้ตั้งใจมาเก็บ ตั้งใจมาตกปลาแต่ไม่ได้ปลาก็เลย
ไปที่ว่าช่วงโควิด
หา <laughs>
ขาดแบบนี้แหละไม่มีเงินซื้อ
สิ่งมาทดแทนก็คือต้องเก็บผักเสี้ยนไปดองกินแล้วค่ะ
หาเก็บผักเก็บหญ้าช่วงโควิดนะคะ
อุ้ย โอ้สวยๆเลยอ่ะ
อีกมือหนึ่งข้างมา
<laughs> อีกมือหนึ่งถืออะไรคะ
โอเค ฉันต้องซื้อกับปูไข่แน่
นี่ทำอะไรคะนี่ทำอะไรคะ
อะไรนะ อาย
มาอยู่เมืองนอก มาอยู่ถึงฟินแลนด์ต้องมาเก็บผักเสี้ยน
เก็บผักเสี้ยนเสื้อขาดอีก เนาะ
นี่คือชุดเก็บผักเสี้ยน
เสื้อก็ขาด
โควิดเป็นเหตุสังเกตได้
โอ้ยนี่สวยนะเนี่ย เสื้อเข้าป่าเขาเนี่ยตั้งแต่ขาด
ใส่ชุดมาเหมาะมาก
พอใส่ไหม
เอ้า
พอแล้วใช่ไหมไปเอาฝั่งโน้นไหม
ไหน ส้มผักเสี้ยน ผักดองค่ะ ผักเสี้ยนดองที่เราเก็บมา เรียบร้อยน่ากินมาก เดี๋ยวไว้รอ EP หน้านะคะ เดี๋ยวน้ำมี่จะพาไปเก็บผักเสี้ยนใหม่แล้วก็น้ำมี่จะพามาทำผักเสี้ยนดองด้วย รอชมกันนะคะ บ๊ายบาย
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.